วิธีหาเงินจากแม่ รับจ้างทำงานบ้าน
มิวกี้ไปล้างจานให้แม่หน่อย ได้ค่ะแม่ มีจานที่ต้องล้างทั้งหมดสิบใบ หนูคิดไปละสองบาทนะคะ ทั้งหมดก็เป็นยี่สิบบาท จ่ายเงินหนูมาด้วยนะคะ โอเค มิวกี้เอาผ้าไปรีดให้แม่หน่อยนะลูก ได้ค่ะแม่ มีเสื้อที่ต้องรีดทั้งหมดห้าตัว หนูคิดตัวละยี่สิบบาท โหทำไมคิดแพงจังเลยเนี่ย แพงตามสภาพเศรษฐกิจค่ะแม่
วิธีหาเงินจากแม่ขอเงินเกินจริง แต่อย่าทำตามนะคะน้องๆ เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี
เฮ้ยทำยังไงจะมีเงินเพิ่มนะ อืม พรุ่งนี้เราต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษ สองพัน งั้นเราจะบอกแม่ว่า สองพันห้าร้อย ละกัน หืม ดูดิเราได้กำไรมาตั้ง ห้าร้อยแน่ แม่ค่ะแม่ พรุ่งนี้หนูต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษ สองพันห้าร้อย นะ ทำไมเดือนนี้ค่าเรียนพิเศษแพงขึ้นเนี่ย หืม ครูเขาก็อยากขึ้นค่าเรียนพิเศษแหละแม่ เศรษฐกิจตอนนี้ค่าข้าวค่าน้ำอะไรก็ขึ้นหมด ค่าเรียนก็ต้องขึ้นบ้างสิแม่
วิธีหาเงินจากแม่โกหกแม่ว่าของหายแล้วขอเงินซื้อใหม่
แม่พรุ่งนี้หนูขอเงินเพิ่มสามสิบบาทนะ พอดีว่าหนูทำปากกาหายอ่ะจะไปซื้อปากกาใหม่ อืมอืมอืม แม่แม่พรุ่งนี้หนูขอเงินเพิ่มหกสิบนะ หนูทำลิควิดหายอ่ะจะไปซื้อใหม่ ได้จ้ะลูก อืมวันนี้เราจะบอกแม่ว่าอะไรหายดีนะ ไม้บรรทัดละกัน แม่แม่อะไรหายอีกล่ะวันนี้ ไม้บรรทัดหนูหายอ่ะงั้นวันนี้หนูขอเงินเพิ่มยี่สิบนะ จะไปซื้อใหม่ อืมได้
วิธีหาเงินจากแม่ ขโมยของแม่ไปขายขำๆนะคะทุกคนอย่าทำตามนะ
เฮ้ยไอโฟนสิบเจ็ดออกใหม่อ่ะอยากได้จังเลย ขอเงินแม่แม่ก็ไม่ซื้อให้ สงสัยเราต้องหาเงินมาซื้อเองแล้วเนี่ย ว่าแต่เราจะหาเงินมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ของในบ้านพอจะมีอะไรขายได้บ้างเนี่ย อืม หืม นี่ไงแว่นกันแดด มีต้องสองอันแน่งั้นจะขายให้หมดเลย มีหมวกอีกของแม่ทั้งนั้นห่อไปขายให้หมดเลย อืม ช่วงนี้ทำไมของบ้านเราหายทุกวันเลยเนี่ย หรือว่ามีขโมยขึ้นบ้าน
วิธีหาเงินจากแม่ หลอกให้แม่บริจาคเงินขำๆนะคะทุกคนอย่าทำตามนะ
แม่ที่โรงเรียนหนูเขาจะสร้างอาคารใหม่อ่ะผอ.ก็เลยอยากจะได้เงินสนับสนุนจากผู้ปกครอง บริจาคเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธาเลย แม่ก็บริจาคได้สิ งั้นแม่ช่วยบริจาคห้าร้อยละกัน ได้ได้ได้ แล้วแม่ต้องบริจาคยังไงเนี่ย ฝากหนูไปบริจาคก็ได้ค่ะแม่ รับรองถึงมือคนที่รับบริจาคแน่นอน
วิธีหาเงินจากแม่โกหกแม่ว่าเงินหายขำๆนะคะ ห้ามทำตามล่ะ
แม่วันนี้หนูทำเงินหายด้วยแหละ เกือบไม่ได้กินข้าวแน่ก็เลยยืมเงินเพื่อน แล้วลูกยืมเงินเพื่อนไปเท่าไหร่ล่ะหนึ่งร้อยค่ะแม่ แม่ต้องใช้หนี้เพื่อนให้หนูด้วยนะ ถ้าไม่ได้เพื่อนคนนี้หนูไม่ได้กินข้าวแน่เลย หนูต้องตอบแทนเขานะแม่ ได้จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาเงินให้เพิ่มนะลูก
วิธีหาเงินจากแม่ช่วยถอนขนรักแร้
แม่ถอนขนรักแร้อยู่เหรอ ใช่จ้ะลูกเฮ้ยดูลำบากจังเลยอะให้หนูช่วยไหม ดีเลยงั้นมาถอนให้แม่ที หนูคิดตังค์นะ ข้างละห้าสิบจ้าลูก อะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะลูกคนนี้ ผู้ชายคนนี้คือคนที่เราแอบชอบมานาน ฉันได้แต่เก็บไว้ในใจไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะเอา สิ่งที่ฉันทำได้ก็แค่ แอบเก็บรูปเขาไว้ในโทรศัพท์ วันนี้แหละที่ฉันจะเล่าเรื่องผู้ชายคนนี้ให้เพื่อนสนิทฉันฟัง เผื่อเธอจะช่วยอะไรฉันได้บ้าง นี่เธอฉันมีเรื่องอะไรจะบอก ฉันก็มีเหมือนกัน งั้นเธอพูดก่อนสิ ฉันแอบปลื้มคนคนหนึ่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวฉันเอารูปให้ดูนะ นี่ไง นั่นมันทำไมหรอ เธอรู้จักหรอ เปล่าเปล่า
นี่ฉันแอบชอบผู้ชายคนเดียวกับเพื่อนสนิทเหรอเนี่ย จะทำยังไงดี
เธอต้องช่วยฉันจีบเขานะ ถ้าฉันได้เป็นแฟนกับเขาอ่ะ จะไม่ลืมบุญคุณเธอเลย ได้ ฉันจะช่วยเธอให้สมหวังกับรักครั้งนี้เอง อ้าวมากันแล้วเหรอ ขอบคุณเธอมากเลยนะที่คอยเป็นแม่สื่อให้ฉัน ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่สมหวังกับรักครั้งนี้ ฉันยินดีกับพวกเธอสองคนด้วยนะ
สุดท้ายรักแท้ก็แพ้มิตรภาพระหว่างฉันกับเพื่อน